คลิปนี้นำเสนอวิธีการสร้างเก้าอี้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นก็ลบผู้หญิงทิ้ง ทำให้เป็นนิสัยไปที่ Windows Model Info จากนั้นเลือก Decimal เลือก Make รสนิยม สอง ตำแหน่ง โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วทำเก้าอี้แบบเก้าอี้กินข้าวค่ะ รับประทานอาหารนะคะ โคเอา อ่า ออกมาอีกหน่อยนึง ขยายมันออกไป เสร็จแล้วยกขึ้นวัตถุขึ้นหนึ่งระดับ อันนี้เป็นฐาน จากนั้นอีกตัวหนึ่งใช้คำสั่ง offset อันนี้เป็นเบาะ ยกขึ้นมาสูงหน่อยก็ได้ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็แกะสลักให้กับลวดลายของเบาะ ใช้คำสั่ง arc พยายามทำโค้งในแนวคว่ำนะคะ จะง่าย แล้วมันจะออกมาได้สวยงาม เสร็จแล้วใช้คำสั่ง follow me ก่อนใช้ก็ลูกศรสีดำ ดับเบิลคลิก เสร็จแล้วก็ follow me เลือกส่วนเล็กๆ ตัดทิ้งไป ได้เป็นเบาะมาแล้ว จากนั้นก็ triple click หนึ่ง สอง สาม คลิกเมาส์ขวามือเลือกคำสั่ง make group ใช้คำสั่ง orbit หมุน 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 หมุนฐานเก้าอี้ขึ้นมา เราจะทำขาเก้าอี้แล้ว วิธีการทำขาเก้าอี้นะคะ วาดรูปสี่เหลี่ยมเล็กลงไป จะทำขามัน เสร็จแล้ว ลูกศรสีดำหรือคำสั่ง select double click คลิกเมาส์ขวามือในรูปสี่เหลี่ยมเล็ก เลือกคำสั่ง make component เพราะว่าเราต้องการ copy ออกไปอีกหลายตัว ทุกขาจะต้องเหมือนกันทุกประการ เพราะฉะนั้นต้องใช้คำสั่ง make component ใส่ชื่อไฟล์ลงไป leg ชื่อเล็ก แปลว่าขา สั่ง create จากนั้นใช้คำสั่ง move and copy นี่นะคะ วางทับบนรูปสี่เหลี่ยมเล็ก กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ เลื่อน คลิกเมาส์ค้างเลื่อนปล่อย คลิกเมาส์ค้างเลื่อน ปล่อย คลิกเมาส์ค้างเลื่อน ปล่อย ได้แล้วนะ ทำการแก้ไข สี่ขานี่นะ แก้ไขขาใดๆก็ได้ เหมือนกันทุกประการ ไปคลิกลูกศรสีดำ ดับเบิลคลิก ใช้คำสั่ง push pull เลื่อนวัตถุออกมา เห็นยังคะ อันนี้คือขาเก้าอี้ ยาวไปสูงไป ย่อลง อ่า ได้แล้ว ได้แล้วนะ จากนั้นทำการแกะสลักขา วิธีการแกะสลักขา นักเรียนแบ่งครึ่งเลยลูก แบ่งครึ่งนี้นะคะ ลากลงมา เสร็จแล้วการทำลวดลายอย่าให้เกินเส้นกึ่งกลางนี้ ครูก็ใช้คำสั่ง arc นี่แหละ วาดมา เห็นไหมคะ เราวาดแค่หนึ่งขา แต่มันออกให้ทุกขา นี่ เสร็จแล้วก็แต่งลวดลาย ใช้คำสั่งลายบ้างก็ได้ ตัดมาแบบนี้ ได้แล้ว เสร็จแล้วหมุนฐานด้านล่างขึ้น ใช้คำสั่ง select double double click เลือกฐานด้านล่าง คลิกคำสั่ง follow me คลิกส่วนที่ต้องการตัดออก เห็นยังคะ เราจะได้ขาเก้าอี้มาแล้ว จากนั้นก็ลูกศรสีดำคลิกด้านนอก หมุนมาทำพนักพิงด้านหลัง ใช้รูปสี่เหลี่ยมนี่แหละ จุดที่สัมผัสจุดแรกต้องเป็นสีน้ำเงินเท่านั้น ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่านักเรียนไม่ได้ทำการกรุ๊ปวัตถุใดๆทั้งสิ้น มันจะทำให้งานเราผิดพลาดได้ ลากสี่เหลี่ยมออกมา ยกขึ้นหนึ่งระดับ เห็นยังคะ ได้มาแล้ว ตกแต่ง ตกแต่งด้านหลังนี้ หมุน อันนี้แล้วแต่ความคิดของเรียนเองนะคะ ครูก็แบ่งครึ่งตัวนี้ อืม เสร็จแล้วผลักทิ้ง ผลักทิ้งไป อ่า ได้แล้ว ด้านข้างซิทำไง ถึงจะออกมาสวย อ่า นี่กะให้มันเท่ากันเลย เสร็จแล้วคำสั่ง arc อันนี้ครูก็ทำของครูเอง หนูก็ทำของหนูเองนะคะ ลายใครก็ลายใคร คาดคะเนให้เกิดความพอดี หมุน ผลักทิ้ง อันนี้มันเป็นแค่ตัวอย่าง ความคิดสร้างสรรค์ของหนู หนูต้องทำเองเป็น ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วครูก็ไล่ลบตรงนี้ทิ้ง ใครอาจจะวาดลวดลายเพิ่มเติมได้ เอาละครูเอาอันเดียวนี่แหละ เดี๋ยวให้หนูไปสร้างสรรค์ต่อนะคะ นี่ จากนั้น triple click หนึ่ง สอง สาม คลิกเมาส์ขวามือเลือกคำสั่ง make group เลื่อนไป group ทีละอย่างนะ เสร็จแล้ววาดพนักที่วางแขน เหมือนเดิมนะคะ นี่ ยกขึ้นหนึ่งระดับ ทำการใส่ลวดลายให้แขนมันซะ อืม ผลักส่วนที่ไม่ใช้ทิ้งไป ใช้คำสั่ง offset เลื่อน ด้านนี้มันแหลมเกินใช่ไหม ตัดทิ้งเลย นี่ไง วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ ได้ละ ได้แล้วนะ ผลักทิ้ง ใช้คำสั่ง push pull ผลักทิ้ง จากนั้นก็ triple click วัตถุ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนคิดว่าเราจะ make group หรือ make component มันมีอย่างน้อยสองต้อง make component นะคะ คลิกเมาส์ขวามือเลือกคำสั่ง make component ใส่ชื่อลงไปเป็นอะไรก็ได้ H อ่ะ ง่ายดี hand create จากนั้นหมุนเก้าอี้มา หันหน้ามา move and copy กดปุ่ม Control ค้างเลื่อนออกไปตามแนวแกนสีแดง มันจะจัดวางได้พอดีเป๊ะ เห็นยังคะ เก้าอี้ ก๊อปไปทั้งหมด ไม่ใช่ก๊อปหรือเขาเรียกว่าอะไร คุมวัตถุทั้งหมด คลิกเมาส์ขวามือเลือกคำสั่ง make จะ make group หรือ make component ก็ได้ บางคนนั่งเก้าอี้ หนึ่งชุดไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ก็ได้ สีนะคะ ก็แล้วแต่เรา แต่เพื่อความสวยงามมันก็ควรจะเหมือนกัน ในที่นี้ครูใช้คำสั่ง make group นะคะ เลื่อนออกไป จากนั้นก็วางเลื่อนวัตถุ ก๊อปไปอีกสองตัว นี่ครูเป็นโต๊ะอาหารชุดใหญ่ ได้แล้วนะ อ่า จากนั้นทำไง ย่อมันเล็กลง ก๊อปทั้งหมดอีก เอียงด้านข้างมา Move and Copy เหมือนกัน กดปุ่ม Control ค้าง เลื่อนออกไป ได้อีกหนึ่งตัวชุดใหญ่ๆ ปรากฏว่าหันไปทางด้านเดียวกันหมดเลย จะให้มันหันกลับมาทำไง เลือกคำสั่ง select คลิกเมาส์ขวามือ คำสั่ง flip along นักเรียนคาดว่ามันควรจะเป็นแกนสีอะไรดี ให้มันหันกลับมา แกนสีเขียวคือ green direction เรียบร้อย เก้าอี้รับประทานอาหารหนึ่งชุด จากนั้นนักเรียนก็วาดโต๊ะตรงกลางนี่แหละทำไป ใช่ไหมคะ ยกขึ้นจะตกแต่งยังไงก็ได้เรื่องของเราแล้วทีนี้ อันนี้เป็นประมาณการโดยคร่าวๆ ครูก็สร้างขามันหนูก็สร้างขามันให้ได้แล้วกันนะคะนี่ เห็นไหมคะ ต้องทำให้แตกต่างจากครู อันนี้ครูเป็นแนวทางเป็นไกด์ในการสอนให้ดูเฉยๆ เข้าใจไหมคะ อย่าคัดลอกมาทั้งหมด ลองไปทำดูนะคะ